สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดนะครับ ผมจะมี เว็บไซต์เนี่ยครับที่ เป็นการวิเคราะห์ทองคำนะครับ เนี่ยเป็นการวิเคราะห์ทองคำนะครับ เว็บไซต์ Trader Rider เนี่ยนะครับนี่นะครับ เขาก็จะมีการวิเคราะห์ทองคำนะครับ มี แจ้งนะครับว่าเอ้ยวันที่30นะครับวันนี้วันที่30เนี่ย <coughs> มี SPDR เนี่ย มีการซื้อขายทองหรือเปล่านะครับวันนี้มีการซื้อขายด้วยนะครับ 9.74 ตันนะครับ โอ้ เจ๋งเลยครับวันนี้ทองคำ โอ้ปรับตัวขึ้นบวก 350 บาทนะครับเนี่ย โอ้แสดงว่าทองคำนี้ขึ้นรุนแรงนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่า เว็บเพจของเขานะครับเขาก็จะมีการวิเคราะห์ทองคำนะครับ ลองมาดูได้นะครับนี่ครับ ทองคำเขาก็จะวิเคราะห์นะวิเคราะห์ด้วยอะไรต่างๆ นานาเนี่ยนะครับ ทีนี้ เราจะมาใช้ ข้อมูล ตรงนี้นะครับ ให้ AI agent สรุปให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ เป็น ตามกระแสเขาหน่อยนะครับ ตอนนี้ AI agent กำลังมาแรง <laughs> นะครับ <coughs> ก็คือ เว็บนี้ก็เป็นเว็บไซต์ทั่วไปนะครับ สามารถเข้าดูได้นะครับ เนี่ย เรามาดูนะครับ มาดูโพสต์ของเขานะ ใช่ นะครับก็จะมี หลายๆหลายๆอันเนาะเนี่ยเป็นโพสต์นะเป็นโพสต์ของเขาเนี่ยเป็นหัวข้อนะครับเนี่ย นะครับเขาก็จะมีการอัปเดตทุกวันนะครับ เนี่ยเป็น guideline นะครับดูแนวคิดดูเทคนิคการวิเคราะห์ของเขาก็อ่าน ประกอบไปนะครับสำหรับเทรดเดอร์เราหาข้อมูลเยอะๆนะครับ ดูแนวคิดเขายังไง เหมือนเนี่ย ผมก็จะเอา AI นะครับ AI agent เนี่ยมาคัดเลือกนะครับ เนี่ยก็จะใช้ AI agent เนี่ยมาคัดเลือกบทวิเคราะห์ที่เป็นล่าสุดนะครับ อย่างเช่นวันศุกร์นะครับ บทวิเคราะห์ทองคำโกศุกร์ 29 สิงหาคมนะครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็ จะใช้หน้านี้นะครับ แล้วก็จะให้ AI agent เนี่ยเข้าไปดูข้อความด้านในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลักๆนะครับ ก็จะมาดูว่าแนวการวิเคราะห์ของเขาเป็นยังไงปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ผมก็จะ เรียกง่าย ๆ คือเรา ค่อนข้างขี้เกียจนะ เราก็เลย <laughs> ใช้ AI นะครับ AI ในการ สรุปของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นข้อความสั้นๆ ให้เราเห็นนะครับนะ แล้วก็ผมจะส่งแจ้งเตือนไปใน Discord นะครับ ปลายทางอยู่ที่ Discord นะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้เพจของเขานะครับก็ เริ่มต้นก็จะเป็น URL นี่นะครับ นี่ ตัวนี้ทราบเห็นไหมโอ้มาเห็น เดี๋ยวลงมาย่อลงมาหน่อยนี่นะครับนี่เป็น URL นะครับ ใช้ n8n นะครับ ในการวิเคราะห์เรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น workflow นะครับ workflow n8n ที่ผมทำขึ้นมานะครับ อันดับแรกเลยต้องนะครับ ต้องไป install ตัวนี้เพิ่มนะครับ node ตัวนี้นะครับ Studio Parser เนี่ยครับ นะตัวนี้ต้องมานะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการกรอง HTML นะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยวอยากเสียเวลา อันนี้ก็จะเป็น schedule นะครับ schedule trigger ก็สามารถ search ตรงนี้ได้นะครับเนี่ย SCH เนี่ยนะครับเนี่ยเป็น schedule trigger นะครับ ก็จะเป็น หมายถึงอะไร หมายถึงว่าผมจะตั้งไว้ ว่าให้ workflow ตัวนี้ทำงาน วันละ หนึ่งครั้งแค่นั้นนะครับ เช้ามาประมาณสัก 10 โมงนะครับเนี่ย 10 am เนี่ยตรงนี้นะครับ เริ่มเป็น 10 am 10 โมงเช้าของทุกๆวันนะครับ ให้AI เนี่ยเข้าไปอ่านนะครับ เข้าไปอ่านเว็บไซต์นี้นี่เข้าไปอ่านตรงนี้นะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์นี้นี่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เข้าไปอ่านข้อความในเว็บไซต์นี้ ว่ามีข้อความอัปเดตไหมว่า เขาวิเคราะห์ทองคำเป็นยังไงสำหรับวันศุกร์ วันศุกร์ที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ node แรก schedule trigger ก็คือเราจะตั้งวันเวลาไว้ว่าทุกๆ 10 โมงครับให้ workflow ตัวนี้ทำงานนะครับ อันที่ 2 เราจะใช้ node ที่ชื่อว่า http request นะครับเนี่ยครับ http request ครับ ก็ request เป็น get นะครับ เพราะว่าเราจะรับ data มานะครับURL เราก็ใส่ไปนะครับ URL ตัวนี้ นะครับเนี่ย URL ตัวนี้ ของ หัวข้อนะครับ กลุ่มหัวข้อของเขาเนี่ย dashboard ตัวเนี้ยก็ copy มานะครับ เพื่อรับข้อมูลมานะครับ response format ก็เป็น string นะครับ property name ก็เป็น data เท่านี้นะครับ อันนี้คือ node นี้ เดี๋ยวผมจะ compile ไปทีละอันนะครับ Node นี้ไม่เป็นไร node start นะครับ <coughs> node นี้นะครับ รับ Data มานะครับแล้วลอง execute ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้Data ที่ n8n ครับของ HTTP request เนี่ยเรา request จากตรงนี้มานะครับ มาดู schema แล้วก็มาดูตรง table ก็ได้ครับ นี่ครับ เรารับ Data มาหมดแล้วนะครับ มันก็คือหน้าเพจเว็บนี้นะครับ นี่หน้าเพจเว็บนี้ แต่ตัวนี้มันยังไม่รู้หรอกว่ามีหัวข้อไหนบ้างนะครับ เพราะว่าเขาจะ โพสต์ไว้เยอะมากครับ แต่โดยหลักๆ แล้วเราจะ search หัวข้อที่เป็นล่าสุดนะครับ เนี่ย วันที่ล่าสุดนะครับ เราก็มาดูเนี่ยตอนนี้เราสามารถget Data มาได้แล้วนะครับ เรามาดู node ต่อไป node Serial Parser นี่นะครับ Parser นี่นะครับทีนี้เราจะทำยังไงต่อหลังจากที่เราได้ตัวนี้มาแล้ว เราก็จะทำให้แปลงตัวนี้เป็น HTML นะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับนะครับ เราก็คลิกอย่างนี้มาเลยนะครับ เนี่ยมาวางอย่างนี้เลยนะครับ Data ตรงนี้ในช่อง HTML ก็คือData ที่เราได้มามันจะเป็น HTML นะครับ เพราะเรา HTTP request มานะครับแล้วก็ execute ดูปึ้งโอเคครับนี่มันก็จะได้title นะครับ ก็คือเรา select ด้วยอะไรนะครับก็คือเรา select พวกนี้แหละนะครับ ตัวเนี้ยเราก็จะ select title CSS selector ก็เป็น tag A นะครับตรงนี้เป็น tag A นะครับเป็น tag A นะครับ A ก็ถ้าคนไหนเคยเขียน PHP ก็จะรู้นะครับ เขียนเว็บไซต์เป็น tag A เดี๋ยวเปิดเราดูให้ก่อนก็ได้ครับเผื่อจะงงนะไปที่เว็บไซต์อย่างนี้นะครับ คลิกขวานะครับ ไปที่ inspect นี่ครับ inspect ปุ๊บ แล้วก็มาดูนะครับ ว่ามันเป็น tag A ไหมเนี่ยพวกนี้นะครับ นี่ TD ตารางนี้ครับ นี่ TD นะนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเป็น tag A เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ tag A href เนี่ยก็จะมีลิงก์ URL ของเขานะครับ โอเค ทีนี้เรารู้แล้ว เราก็เห็นไหมครับว่า attribute เป็น href เห็นไหมครับ href ก็คือตัวเมื่อกี้แหละขอกลับไปอีกทีหนึ่งปังนี่ tag A นะเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บขอบทความนี้หัวข้อนี้หัวข้อแรกนะครับ เป็น tag A นะครับเห็นไหมครับ href เนี่ยครับเป็นลิงก์นะครับเดี๋ยวย่ออย่างนี้ไว้ก่อนก็ได้ปึ๊บหลังจากที่เรา execute step ของ node ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้ลิงก์นะครับเป็นลิงก์ออกมานะครับเป็นในรูปแบบของไฟล์ JSON ก็ได้นะครับเราก็มาดูมันก็จะเป็นลิงก์หมดเลยนะครับ ลิงก์หมดเลยหลังจาก node นี้ผ่านไปนะครับ เราก็จะ request นะครับ request เฉพาะนะครับ เฉพาะหัวข้อล่าสุดนะครับ นี่หัวข้อล่าสุดของเขาพอเราไม่เอามาทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดมันจะมี title เนี่ยเยอะเลยตามหัวข้อของเขานะครับ ที่เขาเขียนเว็บไซต์นะครับเนี่ยเยอะมาก แต่เราจะเอามาแค่หัวข้อเดียวที่เป็นอัปเดตนะครับ เราก็มาดูนะครับว่าหัวข้อที่เป็นอัปเดตก็คือหัวข้อตัวไหนก็คือจะเป็น title ที่ 40 นะครับเนี่ย40วิธีการก็คืออย่างนี้ครับนี่อย่างนี้นะ ปึ๊บ HTTP request เราก็ใส่ URL ไปเลยนะครับ คลิกลากปึ๊บ URL นี่อย่างนี้แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ result ของมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บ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  topic ที่ 321407 นี่เห็นไหมครับ เราก็ได้มาละส่วน response format ก็เป็น string property ก็เป็น data นะครับ พวกนี้เป็น data อยู่แล้วนะครับ แค่นี้นะครับแค่นี้ ต่อไปด้านบน request method นี่ก็เป็น get นะครับAuthentication นี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมเป็น none ไว้ก่อน ใครจะใส่ก็ได้นะครับ แล้วถามว่ารู้ได้ไงว่าไอเนี้ยเป็นอันนี้เป็นล่าสุดเป็น title ที่ล่าสุดนะครับเพราะว่าเวลาเขาทำบล็อกมันก็จะเป็น title ในแต่ละหัวข้อเขาก็จะไปแก้ทีละหัวข้อนั้นถูกไหมครับ <coughs> ทีนี้เราก็มาดูนะครับ เมื่อกี้ลงท้ายด้วยอะไรนะครับสามนี่เห็นไหม321 32147ใช่ไหมครับ 32147.0นะเห็นไหมครับ เรามาดูที่ลิงก์ของเขา แล้วก็เรากลับมาดูที่เว็บไซต์เนี่ย เห็นไหมครับ32เนี่ยเห็นไหมครับ ด้านนี้เดี๋ยวนะบังหรือเปล่าปึ๊บ นี่เห็นไหมครับไปไหนละเดี๋ยวนะ นี่เห็นไหมครับ 32147.0เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาหัวข้อที่มันเป็นล่าสุด เพราะว่าบล็อกเนี้ยมันจะเป็นล่าสุดอยู่ตลอดเวลานะครับเนี่ยของเขานะครับ เพราะมันเป็นโพสต์ล่าสุดนะครับ แล้วผมก็จะลากตัวนี้มาปุ๊บ แล้วก็ execute step ของ node นี้ดูปุ๊บ นี่นะครับ เราก็สามารถ request get ตัวนี้มาได้นะครับ เนี่ยก็จะเป็น Data ทั้งหมดเลยนะครับเยอะแยะเลย อันนี้เป็นรูปแบบของไฟล์ JSON เรามาดูตรง table นะครับ table ก็จะมีเยอะเลย มีทั้งลิงก์ มีทั้งอะไร เยอะแยะเลยนะครับน่าดู schema ก็ได้นะครับ ตัวนี้หลังจากเราได้มาแล้วเราเลือกเฉพาะไอ item ตัวนี้มาแล้ว 40 เนี่ยมาแล้วก็คือให้มันคลิกเข้าไปในตรงนี้นะครับ คลิกเปิดลิงก์ตรงนี้ครับ หลังจากที่เราเปิดลิงก์ตรงนี้มาเนี่ย มันก็จะเป็นเข้าหน้าต่างของเขาของทางเพจของเขานะครับว่า วิเคราะห์ทองคำ gold วันศุกร์ที่ 29เป็นอะไรบ้างก็จะมี ข้อความนะครับ จะมีข้อความขึ้นมา ที่ปุ๊บ เมื่อกี้เราอยู่ตรง node นี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมา select ของ เฉพาะตัวที่เป็น HTML นะครับ ก็คือ select data ตัวนี้แหละใช่ไหมครับ ก็คลิกลากตรงนี้มาวางอย่างนี้แค่นี้เองนะครับ เพราะว่าเรา request ออกมาแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไร selector ก็เป็น title นะครับ แล้วก็ css เป็น tag p นะครับ Attribute เป็น ไม่ได้ใส่นะครับ ตัวนี้เป็น class มันเป็น class อยู่แล้วนะครับเอากด execute ดู ปึ้ง นี่เห็นไหมครับ ออกมาละ นี่ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาคือ นี่นะ ผลลัพธ์ออกมา หลังจาก execute ออกมาก็จะมีข้อความว่า ราคาทองคำเมื่อวานปรับตัวขึ้นตามแผนจุดยืนนะครับ ล่าสุดเหนือ 3,400 ได้แล้วเรามาดู หน้าเว็บไซต์นะครับ นี่นะครับ ราคาทองคำเมื่อวานปรับตัวขึ้น3ส่วน ยืนเหนือ 3,400 ได้แล้ว มันคือข้อความนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็น title นะครับ title 0เนี่ยเห็นไหมครับ title 0มันก็จะเรียงลำดับมา title 1 2 3 title 2 title 1 2 2 ก็จะเป็น D1 up trend อย่างนี้นะครับ ใน up trend ราคา 3380 ต่อเนื่อง อย่างนี้ครับ เราก็มาดูนะ นี่เห็นไหมครับ D1 ปึ๊บ เขาก็จะแบ่งมานะครับ เราก็จะแบ่งออกมาเป็น title ครับ ทีนี้เราได้ title ออกมาหมดแล้ว ข้อความจากเว็บเพจตัวนี้นะครับเว็บเพจตัวนี้ ได้มาแล้ว เราจะทำไงต่อ เนี่ยก็ run มาแล้วนะครับ เปรียบเทียบดู Data ที่เราได้มาก็ได้ว่าตรงหรือเปล่านะครับ เนี่ยตรงไหม นี่เห็นไหมครับ ตรงไหมครับ ข้อความเนี่ยเห็นไหม แม้ว่าเนี่ยเห็นไหมครับ แม้ว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยนะ แล้วก็จะมีสัญญาณของทองคำนะครับ TP 123นี่เห็นไหมครับ แล้วก็จะบอกว่ากองทุน SPDR ซื้อทองคำ 5.44 ตันนะครับ ก็คือเมื่อวันศุกร์นะ <laughs> ที่พุ่งขึ้นนะครับเนี่ยกองทุน SPDR ซื้ออันสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเป็นรายงานวิเคราะห์ของเขานะครับ เพราะว่าเราดึงมาแค่นี้นะครับเราจะดึงมาแค่นี้ เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ workflow เราต่อไป หลังจากที่เรา node นี้นะครับ เรากรองออกมาแล้วผมก็จะมา edit field หน่อยหนึ่งนะครับ Edit field หน่อยหนึ่งว่าผมจะเอาอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้เลือกทั้งหมดนะครับ มันเยอะนะครับผมก็จะเลือกแต่ title เนี่ยผมจะเลือกตัวนี้ title 0เห็นไหมครับ title 0 title 2เห็นไหมครับ ผมจะข้ามหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่เอาเลยเนี่ยนะครับ แล้วผมก็เลือก title 2ก็ลากอย่างนี้มาเลยนะ อย่างนี้มาเลยอย่างเงี้ยครับ เราก็เลือกสามเลือกลงมาเนี่ยเลือกตามเนี้ยหัวข้อเนี่ยเราอยากได้อะไรเลือกลงมานะครับ แล้วทีนี้ก็ลอง execute ดูstring อันนี้25 26มาไม่เป็นไรปุ๊บลอง execute ออกมาดูนี่ครับ พวกนี้จะเป็นศูนย์นะครับ อันนี้เป็นศูนย์ไม่มีค่า มันก็จะได้ข้อความสั้นๆ แค่นี้นะครับ เพราะว่าเราเลือกตามข้อความพวกนี้นะครับ พวกนี้มันก็ไม่มีนะเพราะว่ามันสูงสุดเราดึงมาแค่18นะครับ นี่อันนี้มันเกินนะไม่เป็นไร ก็ถึงแค่15 5 16 17 18 17 15เราเอาถึงแค่15ก็คือตรงนี้ตรงข้อความนี้เห็นไหมครับ title 15เนี่ยแม้ว่าอะไรพวกเนี้ยครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีแม้ว่าตึ๊กๆแค่นี้ส่วน 10นะครับนะ หลังจากที่เรา edit field ได้แล้วปุ๊บผมก็จะส่งนะครับ ส่งให้ AI agent ตัวนี้นะครับ AI agent AI agent ก็คือตัวนี้ พวก add node พวกนี้คงข้ามไปนะครับHTTP request ก็ไม่ยากนะครับ ก็ คลิกบวกตรงนี้ครับ ก็กด HTTP นะครับ มันก็จะมี HTTP request นะครับ มีเยอะนะครับ ส่วน AI agent ก็พิมพ์ได้เลยนะครับ AI เนี่ย AI agent เนี่ยนะ AI agent เนี่ยครับ เนี่ยก็จะมี AI agent ตัวเนี้ยนะ ตัวเนี้ย ปึ๊บ แล้วก็จะมาที่ node AI agent AI agent ก็คือตรงนี้ผมจะเลือกเป็น define below นะครับ แล้วก็เอา prompt พวกนี้ใส่เข้ามาเลยนะครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เป็น title เนี่ยนะครับ ลากอย่างเงี้ยมาใส่เลยนะครับ แล้วลาก ลากมาใส่เลย แค่นี้นะครับ แล้วก็ตรง option เนี่ยก็ใส่เพิ่มมาให้หน่อยนะครับ ให้ prompt ของ AI หน่อย คือผมจะเขียนว่าช่วยสรุปบทความพร้อมทั้งบอกจุด entry zone stop loss และ take profit ผมขีดสั้นๆ แค่นี้เลยนะครับ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็เอา Data พวกเนี้ยเอา text พวกเนี้ยนะ เดี๋ยวจะให้ <coughs> AI เนี่ย เป็นตัววิเคราะห์นะครับ ส่วน Chat Model ใช้ผมใช้ OpenAI Chat Model นะครับ OpenAI Chat Model นะมาดูใน node ของ OpenAI ที่จะเป็นตัววิเคราะห์นะครับ ส่วนตัวนี้ OpenAI เนี่ยผมใช้เป็น OpenAI แบบ local นะครับ ทำงานบนเครื่องผมนะครับ ใช้ GPT ผมใช้ GPT 4.1 นะครับ ส่วนเนี่ยเป็น local นะครับ ดูได้นะครับ ถ้าใครไม่มีก็เป็น create new credential นะครับ ได้ดูตรงนี้ว่ามันเชื่อมต่อหรือเปล่า มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ API key นี้ไม่ได้ใส่นะครับ ตัว base URL เนี่ยจะเป็น host Docker นะครับ ผมรันผ่าน Docker นะครับ แต่เป็นChat GPT GPT-4 นะครับ ฟรี ผม install ลงไปในเครื่องนะครับ อันนี้มันก็ connect AI เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นสีเขียวๆ ผมใช้ 4.1 เนี่ยครับ ประกอบในการวิเคราะห์นะครับ เพราะฉะนั้นพอผมได้ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้มา ก็คือให้ Chat GPT 4.0 อ่ะวิเคราะห์นะครับ ก็ผมจะ execute ต่อก็ดู Data ต่อนะครับ ตอนนี้อาจจะใช้เวลานะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เพราะว่าOpenAI หรือ ChatGPT เราเนี่ยกำลังวิเคราะห์ Data นะครับกำลังสรุปนะครับ สรุปบทความเมื่อกี้ที่เราซอยย่อยๆย่อยๆมาเนี่ยมาให้เราดูนะครับ ครับอาจจะช้านะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับความแรงของคอมพิวเตอร์นะครับ ความแรงของคอมพิวเตอร์แล้วเพราะว่าเรามารันบน local นะครับ AI เราอาจจะช้านิดนึงทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ Data มาเรียบร้อยแล้วนี่ครับ เห็นไหม output นี่สรุปบทความเนี่ยครับ สรุปบทความมาให้เลย บทความนี้กล่าวถึงการวิเคราะห์ทองคำที่กราฟทุก time frame เป็นขาขึ้นนะเห็นไหมครับ นี่ราคาทองคำเมื่อเทียบกับเมื่อวานปรับขึ้นมายืนเหนือ 3,400 บาท 3,400 บาทต่อบาทอันนี้อาจจะสับสนนะครับ จริงๆ 3,400 มันเป็นต่อ USD ต่อทรอยออนนะครับ ล่าสุดขึ้นมาที่ 3423 พักตัวอยู่โซนนั้นโซนนี้อ่ะก็ว่ากันไป อันนี้คือ AI สรุปมาให้เราแสดงว่า node พวกนี้ทำงานได้แล้วนะครับ node พวกนี้ทำงานได้ นี่อ่ะนะครับ ทีนี้ผมก็จะมา edit นิดหน่อย edit field นิดหน่อย ให้มันแยกนิดหน่อยนะครับหลังจากที่ได้เนี่ย แล้วก็ผมก็จะได้ output มาเนี่ย ก็เอา output ออกมาวางนะครับ มา edit ไอ edit ด้วยคั่นกลางหน่อย แล้วก็ execute นะครับปึ๊บนี่ครับ มันก็จะได้บทความนะครับมาจัดหน่อยเผื่อมันมีข้อความอะไรที่แตกต่างนะครับ นี่คือจะเป็นบทความนะครับ ต่างๆ นานานี่เขาก็จะบอกนะครับ สรุปรวมนะครับ เขาบอกว่าให้ sell 3420 ถึง 3422 SL 3425 ถึง 3430 นะครับนะครับ SL แล้วก็ buy zone ก็คือตั้งแต่ 3406 ถึง 3410 เนี่ย ถ้าอยาก buy นะครับ หากต้องการรายละเอียดปรับตาม time frame แจ้งใจแจ้งย่อยแจ้งได้ครับ <laughs> โอ้ตัวหนังสือเล็กไม่เป็นไรครับเนี่ยมันก็จะได้ไฟล์ในรูปแบบ output เป็นรูปแบบ JSON เป็นแบบนี้นะครับ นี่ได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ node สุดท้าย node สุดท้าย ผมจะ send to Discord นะครับ ก็คือหลังจากที่ให้ AI agent ChatGPT เนี่ยสรุปบทความมาแล้วเข้าเว็บไซต์แล้วสรุปบทความมาแล้ว ผมก็จะเอาข้อความพวกนี้แจ้งเตือนใน Discord ให้เราอ่านกันนะครับ ก็คือ node สุดท้ายเนี่ยคือตรงนี้นะครับก็พิมพ์เนี่ยเห็นไหมก็พิมพ์ธรรมดาครับ Discord DIS เนี่ยครับก็จะมี Discord นะเราก็เลือกเป็น message ก็เป็น send message นะครับ send a message นะครับก็คือตัวนี้เดี๋ยวผมจะลากนะเพราะผม add มาแล้วนี่ผมลากมาต่อตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ output ก็คือตัวนี้นะครับ ข้อมูลใน field ที่เราแตกมานะครับเนี่ยก็คือ output ของ AI agent นะครับ ที่วิเคราะห์มานะครับ ส่วน Discord เนี่ย type connection type จะเป็นผ่าน webhook นะครับเป็น webhook ผมก็จะไปเอา webhook มานะครับ ก็คือเราต้อง create credential ด้วยนะครับเนี่ย webhook ปุ๊บ ทีนี้ไอ้ตัวนี้เราก็ต้องไปเอา webhook URL ของ Discord เรามาใส่นะครับ เดี๋ยวผมขอมาที่ Discord ผมในกลุ่มของ EA Trader Nonnoi เราจะมี Discord พูดคุยทั่วไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา webhook ตัวนี้นะให้ส่งมาในช่องนี้นะครับ มาที่การรวมก็มี webhook ตอนนี้ webhook ผมได้สร้างไว้แล้วนะครับ ชื่อว่า news นะครับ ก็เป็นข่าว speedy bot นะครับ แล้วก็คัดลอก webhook นะครับเนี่ยคัดลอก webhook ไปปึ๊บครับปิดตอนนี้อยู่ตรงนี้แค่นี้นะครับใน Discord ผม แล้วก็เราก็จะเอาไอ้เมื่อกี้วางปึ้งเนี่ยครับ แล้วก็กด save เนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับ credential successfully create เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ปิดไปนี่ not now นะครับ operation เป็น send a message ก็คือ message ตัวเนี้ยทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับอย่างเงี้ยนะ ก็ลากตัวนี้มาเลยตรง edit field field สุดท้ายเนี่ยครับนะ จริงๆมันตัวนี้เราก็เอามาได้เหมือนกันนะครับแต่ใส่ไว้ตรงนี้หน่อยนะแล้วก็เอา message ที่เราจะ send Discord มาตรงนี้นะครับบทความที่ได้ก็จะประมาณนี้มาดูตรง expression นะครับ expression เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย output ของตัวเนี้ยที่เราลากเข้ามาตรงเนี้ยนะก็จะเป็นข้อความประมาณนี้นะครับ สรุปบทความ บทความนี้กล่าวถึงนั่นนู่นนี่นั่นนะครับ จุดเข้า entry zone take profit สำหรับแผน sell แผน buy ตามแผนการ sell หรืออะไรเนี่ย ก็อยู่ตรงนี้จะเอาข้อความทั้งหมดเนี่ยส่งไปใน Discord ให้เราอ่านนะครับประกอบนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เดี๋ยวดูนะครับ ตอนนี้อันนี้มีข้อความตัวนี้เป็นล่าสุดนะครับ เดี๋ยวจะให้เขาส่งมาตรงนี้execute ดูนะครับ ส่งไปได้ไหมนี่ครับ success เป็น true แล้วก็ node execute successfully เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ นี่ไงครับ เข้ามาที่ Discord เราเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับ สรุปบทความบทความนี้กล่าวถึงราคาทองคำแต่ก็ว่าไปเนี่ยเห็นไหมครับ โอเคครับเนี่ยแสดงว่าเรียบร้อยสรุปบทความ sell อยู่โซนนี้นี่โดน SL แน่นอนนะครับ sell แต่ buy เนี่ยถ้าใครถือ buy มา 3406นั่นนี่เป็นจากเว็บไซต์ Trader Rider นะครับ ที่เขาวิเคราะห์นะครับ แต่เราก็เอามาเอาข้อความของเขายาวๆนะให้ AI agent นะครับ มาสรุปรวบรัดตัดตอนอีกทีสั้นๆ อีกทีหนึ่งเพื่อให้เราอ่านนะ สั้นๆและง่ายนะครับ ประมาณนี้นี่เรียบร้อยเป็นผลเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ back กลับนะครับ node ทุก node ทำงานได้จบนะครับ กด save ไปนะครับสำหรับการทำงานก็ประมาณนี้ถ้านะครับ ถ้าใครเปิดให้ทำงานก็inactive ตัวนี้ด้วยนะครับทุกๆ 10 โมงนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะครับ ทุกๆ 10 โมงเนี่ยนะครับ ให้เป็นเขียวๆอย่างนี้นะ active อย่างนี้นะครับเพราะนั้นทุกๆ 10 โมง node นี้มันจะทำงาน auto ของมันนะครับเนี่ยนะครับ node นี้มันก็จะทำงานแล้วก็จะไล่ node ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้ AI วิเคราะห์ให้ Chat GPT วิเคราะห์ปุ๊บปุ๊บเสร็จสรรพแล้วก็ส่งไปที่ Discord เป็นอันจบทุกๆวันนะครับโอเคนะครับสำหรับการสรุปวิเคราะห์นะครับ ถือว่าเป็นวิเคราะห์แนวคิดวิเคราะห์ทองคำของเพจเว็บไซต์นี้ด้วย AI Agent นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะครับมันก็จะตัดบางตัวบางอย่างนะครับ อาจจะมีการเสริมบ้างอะไรพวกนี้อาจจะไม่นี่ก็ AI Agent เขาอาจจะตัดทิ้งไปนะครับครับอ่ะครับเอา workflow ปุ๊บเรียบร้อยนี่สำหรับ workflow เรานะครับหรือเขาเรียกว่า web scraping นะครับ web scraping ให้เข้าไปแล้วก็ไปอ่าน Data แล้วก็สรุปมา send Discord โอเค เรียบร้อยเป็นอันจบนะครับ อันนี้มันส่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บนี่กด save เดี๋ยวจะเวลา execute เดี๋ยวจะออกส่งไปอีกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเคลียร์ดูนะครับ เคลียร์ execute ดูนี้ดูว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ นี่คือวิธีการทำงาน ถ้าเราทำเสร็จแล้วปุ๊บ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 ตามนี้เสร็จแล้วนะครับ ตามนี้เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยว เพราะว่าเราส่งไปแล้วเดี๋ยวผมก็เลยจะตัดตรงนี้ออกนะครับ เรามาดูว่าการทำงานนะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราไม่ต้อง run test ทีละอันก็ได้ครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วในทุกๆวัน มันก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะกด execute ให้ดูนะครับ execute workflow เนี่ยกดปึ้งนะครับ ก็จะทำงาน แล้วดาวน์โหลดปุ๊บ แล้วก็ ส่งมาให้ AI นะครับ AI agent ในการเคาะนะครับตอนนี้ก็รอนะครับ รออยู่ที่ความแรงของคอมพิวเตอร์เรา ส่วนตัวนี้ ปกติเนี่ย OpenAI Chat Model เนี่ยมันจะต้อง ใช้งานบน OpenAI ที่เสียตังค์นะครับ แต่เนี้ยผมเอามาติดตั้งในคอมพิวเตอร์เรานะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ แต่มันก็จะเป็น GPT รุ่นเดิมๆนะครับ รุ่น 4.0 4 อะไรพวกนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว output ได้เหมือนเดิมนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับได้เหมือนเดิม แต่ว่า ผมไม่ส่งไปให้ Discord แล้ว เพราะว่าอันนี้เป็นการ run workflow ทั้งระบบให้ดูนะครับ นี่ก็จะได้ output ตรงนี้ออกมานะครับ เป็นข้อความ โอเคครับสำหรับวันนี้AI agent จะโดยใช้ n8n นะครับ ใช้แต่ละโหนดนะครับ ให้ AI agent ใช้แชท ใช้ GPT 4.1 นะครับ นี่ใช้ GPT 4.1 ในการทำงานนะครับ ในการ สรุปเนื้อหาของ Message ตัวนี้ที่ส่งมานะครับ สำหรับวันนี้ กลุ่มเทรดเรานะครับ มี เรื่องนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ